รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ ห้า ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ ร้อยเรื่องราววาไรตี้
สนับสนุนโดยสมบัติฟาร์มฟาร์มเป็ดสดนครปฐม ช่วงทัวร์ทำกิน
สวัสดีครับผมสมบัติฟาร์มนะครับตอนนี้ผมก็พักอยู่ที่ รีสอร์ทโต๊ะไม้นะครับอยู่ที่จังหวัดระยองแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปที่ตำบลวังจันทร์นะครับจังหวัดระยองเช่นกันไปหาคู่เลี้ยงเป็ด ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับขอบคุณ โต๊ะไม้รีสอร์ทครับที่ให้ผมพักฟรีสามวันเลยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะพาตัวสำราญอีกสองตัวสามตัวเนี่ยไม่รู้สองหรือสามไม่รู้เดี๋ยวจะพาไปที่ตำบลวังจันทร์จังหวัดระยองนะครับไปไปฟาร์มเฮียอ้นเป็นเพื่อนผมเองเพื่อนคู่เลี้ยงเป็ดด้วยกันนะครับ
เออ เฮ้ย เดี๋ยว เป็นอะไรเนี่ย
แต่งกรเจ๊แต่งกร
โอ้แต่งกร
แต่งกรดิ
อะไรมึงไม่แต่งผู้หญิงไม่แต่งกรทำไม กร
มันคนละกรไอ้กรผู้หญิงก็ไม่ใช่
เหรอ เหรอ
เออผมแต่งกรได้ครึ่งแล้วใกล้จบแล้วใกล้จบแล้วกรผมเนี่ย
เหรอเหรอเหรอได้ถึงไหนแล้วเอานั่งคุยนั่งคุยเออเออ
กรผมนี่
ไม่นึกเลยว่า หัวนกเอี้ยงอย่างแกเนี่ย
เออนกฮูกดิ
เออนกฮูกอย่างแกเนี่ย
โอ
จะแต่งกรเป็น
้ เอ้าไม่รู้อ่ะก็แต่งให้เจ๊เลยไง
เอาแต่ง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 ไงลองลองลอง
เจ๊เจ๊เกิดเป็นกระเทยไง
ตายตายพูดหยาบคายพูดเป็นกระเทย
ทำไมเจ๊เป็นกระเทยเจ๊รู้เปล่า
ทำไม
เขาบอกว่าเกิดเป็นชายชาตรีนี้ลำบาก
โอ้
หารูยากไว้พอเหมาะที่เจาะแย่
โอ้หยาบคายปะเนี่ย
เจอรูหลวมก็กลัวหลุดระวังแก
โอ้ย
เจอรูเล็กลำบากแย่แย่ยาก
รู้อะไร
ก็หวังจบพอดี
โอ้
แย่รูหนึ่งมันแน่นไปแย่ไม่คล่อง แย่รูสองมันแน่นไปใจแคบข้าง แย่รูสามก็น่าเบื่อเหลือกำลัง
เออ
แย่รูสี่ยิ่งผิดหวังหลวมเกินไป
รู้
รูหนึ่งสองมันคับไปไม่ได้ที่
อืม
รูสามสี่ยิ่งผิดหวังยามสวมใจ
โอ้
ลองหลายรูก็ไม่มันสักวันใจ
เออ
ต้องซื้อใหม่เข็มขัดที่พอดีเอว
โอ้ยตายตายกูฟังก็เสียวตั้งนาน
อะไรเจ๊คิดว่าเป็นอะไรก่อนเจ๊นึกถึงอะไร
โอ้ยถ้าคิดอย่างฉัน ลามกเลยนะเนี่ย
โอ้เจ๊อย่าคิดเหมือนฮูกนะอย่าคิดเหมือนฮูกนะ
ทำไมอ่ะ
แหมคิดเหมือนฮูกก็
นี่ เจ้าฮูก ถามจริงๆเนี่ยแกเป็นอะไรเดินฝักไปไฟมา
ไม่มีอะไรทำอ่ะเจ๊วันนี้ว่างไปไหนอ่ะ
ว่าง โอ้ย
งานก็เยอะเยอะจนจำไม่ได้
จำ <laughs> เยอะยังไงจำไม่ได้
เยอะจัด
เหรอเออนี่ฮูก วันนี้ได้ข่าวว่าบอสเขาจะไปที่ ฟาร์มเป็ดเฮียอ้น
ฟาร์มเป็ดเฮียอ้อนไอ้นี่เราเรา
ที่
เราเคยไปฟาร์มเป็ดเฮียอ้อนคุ้นๆมากเลยอะ
อ๋อเคยไปมาครั้งหนึ่งแล้ว แต่แกไม่ได้ไป
เคยไปแต่ร้านก๋วยเตี๋ยวเขา
อ๋อร้านร้านก๋วยเตี๋ยวเขาอยู่ที่โน่น
ชลบุรีอ่างศิลา
อ่างศิลาอ่างศิ
ปลาโซกปลาโซกปลาโซกนะเคยไปกินก๋วยเตี๋ยว
อ๋อปะโจอ่างศิลานี่ดีนะ
ดียังไง
โคกหินอร่อยมาก
โอ้โหอร่อยครับก้อนหินโอ้ยแกไก่บ้าไปกินคอกหินงามไส้ดิ
เอ
ฟันก็หักหมดเลยไปกินคอกหิน
อ เออนี่ เดี๋ยววันนี้บอสบอกว่าไปดูวิธีการเลี้ยงเป็ดเพราะว่าได้ข่าวว่าเฮียอ้นเนี่ย เขาจะเลี้ยงเป็ด เชอรี่ใช่ นี่ เดี๋ยวไปหาบอสด้วยกันแล้วจะไปยังไงกันเรา
ไป หายตัวปะ เราไม่ได้เป็น
ไม่มีฤทธิ์ตอนนี้ไม่มีฤทธิ์ไม่มีฤทธิ์เออโอ้เอาไงเดินนะเดี๋ย
ไม่ได้ทันวันหายตัวไม่ได้ ไม่มีฤทธิ์แล้ว เอาไง เดินไปดีกว่า
นี่
ออกกำลังกายมั่ง
ใช่ไปหา
ไป
บอสกับเฮียอ้นดีกว่าเผื่อจะมีอะไรดีๆ
โอ้ยเป็นแน่ๆเฮียออนพาไปกินข้าวด้วยหิวข้าวแล้ว
เป็นความรู้อ่าไป ไป เออแต่ตอนนี้จุก
จุกอะไรจุกโดนอะไรอ่ะ
ครับตอนนี้เราก็มานั่งอยู่ที่ เจ้าพ่อเป็ดระยองนะครับตัวนี้มาถึงที่เขาแล้วครับเดี๋ยวไอ้สองตัวสัตว์ประหลาดจะมาอีก แล้วดูว่ามันจะใส่ชุดอะไรมากันอีก
บอสขา
โอ้ยตายแล้วว่าแล้วโอ้ยตายเลยว่าแล้วเป็นอย่างนี้เลย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับนี่ นี่เรามาเด็กพังเลยฮะนี่เด็กชุดพังชุดพัง
เออ
อืม
เออตกลงคนหรือนกเอี้ยงคะ
เด็กพัง
หนึ่ง
โอ้พังพังเด็กพังแบบเป็นในวัยรุ่นเหรอ
พังพลาดจะมาถึงนี้ได้ โอ้โหดูนี่แมงวันตามมาด้วยตายแล้ว
เอา แสดงว่าปิด
อ่าแมลงวันนี่ตอมมาเนี่ยตอมไอ้หน้าหน้าไอ้หน้าแผลนี่ไปทำอะไรมาเนี่ย
โอ้ หน้าว่าแดงของวันอีก เอ้ยตายตายโอ้ยมาเที่ยวนี้เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยนะคะ
เออเนาะ
ไม่ใช่ตอนนี้เขากำลังขยายกิจการเรามาดูพามาดูเฮียอ้น
อ๋ออ่า
เมื่อก่อนเขาเลี้ยงบาร์เบอรี่ตอนนี้เขาจะไอ้นี่แล้วเลี้ยงเชอรี่
บะ อ๋อ อ๋อ
เขากำลังขยาย
เมื่อก่อนเลี้ยงเป็ดบาร์บารี่ที่มาถ่ายตอนนั้น
ครับครับ
ใช่
ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นเลี้ยงเชอรี่
เชอไม่ใช่เปลี่ยนคือเพิ่ม
เออเพิ่มเพิ่มเป็นเลี้ยง
เพิ่มอีกหนึ่งสายพันธุ์
โอ้เชอรี่
ที่เราเคยมาเมื่อปีที่แล้ว
เออเหมือนกันเนี่ยนี่ก็นี่ของของของเขาเลี้ยงเชอรี่
เฮ้ยไอ้ พันเนี่ย
นี่เลี้ยงอะไร
ไปเบอรี่
อืม
เออ
ทีนี้เนี่ยมันมีอย่างนี้เออ เราจะถามพี่อ้นว่าไอ้เบอร์เบอรี่กับเชอรี่เลี้ยงแตกต่างกันยังไงแล้วล้าล้าวหน้าร้อนเนี่ยมีผลไหม
อืม โอ้ใช่ใช่เพราะตอนนี้ร้อนมาก
เออหน้าร้อนเขาบอกเป็ดพอร้อนปั๊บมันจะช็อกมันจะหายใจ
รังสียิ่งมาด้วยนะ
เสรีชัยเหรอ
ไม่ทัน
ขอเวลาสามนาทีกับเอ้ยใช่คนละรังสีแล้ว
เหรอ
เออ
หลังสีคือแดด
แดดอือ
พอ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 แล้วฟังเจ้าพ่อเป็ดจากเมืองระยองดีกว่าเขาพูดเออรำคาญว่ะให้เจ้าพ่อเป็ดพูดเลยเอา
โอ้ยนี่ตอนนี้เริ่มรำคาญแล้วแล้ว
แก่แล้วแล้วรำการแล้ว
พอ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 เอาแล้วแล้วให้เจ้าพ่อเป็ดเขาพูด
อ๋ออ่ะเอา
อ๋อ
อืม
แล้วอยากจะรู้ค่ะตอนนั้นเลี้ยงเป็ดบาร์บารี่
ครับผม
แล้วตอนนี้มาเลี้ยงเป็ดเชอรี่เป็นเป็นเป็นเป็ดสาวแล้วเป็ดแก่คะ
อ๋อตั้งแต่ลูกเป็ดครับ
โอ้ยบอส
เออลูกเป็ดถึงเป็ดหนุ่มเป็ดสาวไม่ใช่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
โอ้ โอ้โห
อ่า
นู่นพ่อพันธุ์อยู่นู่นแม่พันธุ์อยู่นี่
จ้า
เอ้ยไม่ได้เป็ดนี่เขาเลี้ยงลูกเป็ด
อ่า
อันนี้เลี้ยงแม่เป็ด
เออ
ยายเป็ดนะดิ
เออใหญ่เป็ดคนละเป็ดกัน
อืมนี่นี่นกหัวขวาน
พูดไป
เหรอมาจริงๆดูคล้ายๆไก่แจ้เหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ยไม่ใช่ไก่แจ้พูดไป
เออ เออเอางี้บอสลองคุยกับเฮียอ้นด้วยว่าการเลี้ยงเป็ดไอ้เชอรี่เนี่ย มันเลี้ยงยังไงมันตั้งตัวเล็กๆเนี่ยมันตอนนั้นอากาศร้อนด้วยอ่ะ
เราต้องเราต้องถามกันดีกว่าว่า
เลี้ยง เออ
เอบาร์เบอรี่กับเชอรี่เนี่ยมันเลี้ยงแบบสไตล์ยังไงว่าอันไหน เลี้ยงยากกว่ากัน
เออ
อ๋อ
แล้วการโตอ่ะ
ครับผม
มันแตกต่างกันยังไง
อ่า
อ่าได้ครับไอ้บาร์บารี่เนี่ยเลี้ยงกับกับเชอรี่ใช่ไหม
อ่าใช่
บาบาร์บารี่เนี่ยเลี้ยงยากกว่า
บาร์บารี่ที่มาถ่ายตอนนั้นนะนะ
ใช่บา
โอ้เลี้ยงยากกว่าเหรอ
บาร์บารี่อ่าของไพรัตฟาร์มเนี่ย
มันดื้อมันดื้อ
โอ
เลี้ยงยาก
้
ก็ยากก็
เรียกว่าเป็ดลื้อเลี้ยงยากเป็ดดื้อ
ยากยากกว่าของก็แพงกว่ากินอร่อยกว่าไง
อืม
เหรอโอ้แต่อ๋อเป็ดบาร์บารี่นี้แพงกว่า
อ่า แพงกว่าครับแพงกว่าเชอรี่เลี้ยงเลี้ยงยากกว่าอายุอายุมากกว่าเท่าหนึ่ง
อ่าอ่าอร่อยกว่า โอ้โห
เชอเชอรี่นี่สี่สิบห้าวันก็จับกันแล้ว
ขายได้แล้ว
ขายแต่บาร์บารี่ตั้งแปดสิบวัน
โอ้โหครึ่งหนึ่งเลยอ่ะ
อ๋อ
ครับ
โอ้
อ่าเลี้ยงเชอรี่จะน่าจะมีกำไรเยอะกว่า
แล้วทีนี้อยากจะรู้ว่าเออเฮียอ้นทำไมถึงมาเลี้ยงเชอรี่เรา
อ๋อ
ก็เหมือนกับว่าลองเปลี่ยนแปลงครับแล้วก็
เพิ่มเพิ่มเพิ่มเลี้ยงเพิ่มขึ้นมาอีก
เพิ่มอ่า แล้วก็เชอรี่พอดีมีเฮบัตเข้ามาสนับสนุนด้วย
อ๋อ
โอ
อ่า
เขาเลี้ยงแบ่งตลาดกัน
้
แบ่งตลาดครับ
เออจอยกัน
ก็เลยก็เลยลองลองเลี้ยงดูครับ
จอยกัน โอ
ผม้ก็กลัวเรื่องตลาดของเชอรี่นี่แหละเพราะว่า
แล้วเอาสองตัวนี้ไปเลี้ยงด้วยไหมเนี่ยอ้าว
ได้ไหม
เชอรี่
อ่
อ้าว
เลี้ยงดีนะ
เออดีนะ
า
เชอรี่เชอรี่นี่ตอนเลี้ยงนี่ค่าเทอมแพงไหมฮะเชอรี่อ่ะ
เพราะเพราะไม่ใช่
เชอรี่ก็แพงอยู่นะครับ
ค่าเทอมไม่เท่าไหร่ค่าห้อง
ค่าห้องแพงแน่
นี่เดี๋ยวเอานี่
คนละเชอรี่แล้วนะนาย
โอ้
ไม่ใช่อย่างนี้สัตว์ปีกเหมือนกัน
โอ
ใช่ป่ะเฮ้ย
้ เออ
เอ่อ
นี่นกเหมือนกันไงนกหัวขวาน
นก นกหวาน
สัตว์ปีกเหมือนกัน
ดีไม่บอกว่านกแสก
ครับพี่อ้นครับทีนี้ผมอยากจะรู้ว่าอากาศร้อนเนี่ยมันกระทบยังไงคือว่าคนเรายังจะอยู่ถ้าไม่ได้เหรอแล้วเป็ดอ่ะมันจะอ่อนแอกว่าคนนะ
อ๋อก็ก็ก็กระทบเยอะเลยครับ
อืม
อากาศร้อนนี่เป็ดสมมุติว่าเล้าหนึ่งเราจะเลี้ยงได้ประมาณสักพันห้าร้อยตัว
อ่า
พออากาศร้อนเราก็ต้องเหลือแค่พันตัวหรือพันสองร้อยตัว
โอ้ลดไปห้าร้อยนะ
ลดต้องลดไปเพื่อไม่มีการแออัดอยู่กันอย่างสบายสบายครับ
อ๋อมันมันงั้นมันร้อนใช่ไหมเขาอยู่สบาย
ให้มันปลอดปลอดโปร่งไง
อ่าแล้วเรื่องน้ำน้ำเนี่ยต้องอย่าขาด
น้ำเพราะความร้อนเป็ดเขาก็ต้องเอาน้ำไปเอ่
ใช ใช่แล้วก็จะกินน้ำทั้งเล่นน้ำอะครับ
อ แล้วเราใช้น้ำอะไรคะ
ผมใช้น้ำประปาเลี้ยงเลยครับ
โอ้โห
โอ้น้ำดีเลยเดี๋ยวเป็ด
ดีกว่าบ้าน
น้ำ
กินเป็ด
นกฮูกนะ
ทำไมฮะ
เขาใช้น้ำบาดาล
ไม่มีน้ำประปาไม่พอเนี่ยข้างหน้าฟาร์มเห็นเมื่อกี้
อะไร
รถดับเพลิงสี่ห้าคัน
ทำไมอ่ะ
อ่าเปิดที่น้ำประปาไม่ไหลดับเพลิงเตรียมความพร้อมไว้
โอ้มันเกี่ยวอะไรกับดับเพลิง
เอาเป็ดมันร้อนไง ฉีดไปแล้วเป็นเล้าไง
ไม่ อ๋อ
อ๋อเปิดที่
ฟังดีกว่าว่าอยากความรู้เพราะบางทีท่านผู้ชมที่ชมรายการก็อยากจะรู้ว่าการเลี้ยงเป็ดเนี่ยเลี้ยงยังไงเป็ดอะไรอย่างนู้นเป็ดเชอรี่เนี่ยเอามาตั้งเลี้ยงตั้งแต่ยังเล็กอยู่
ใช่ใช่เรามาตั้งแต่เป็นลูกเป็ดออกมาประมาณวันเดียวครับ
อ่าแล้วก็ อืม โอ
ออก้จากออกออกจากไข่มาวัน
เล็กมาก
โอ้เลี้ยง
สองวัน
โอ้แล้วนี่มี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 ตายมั้ยไหม
ที่ที่ฟาร์มเลี้ยงจะไม่มีตาย
โอ้ตัวเล็กๆอย่างนี้ก็ไม่ตาย
อ๋อ
อ่าเราจะเลี้ยงเราจะเลี้ยงเหมือนกับการกกผมจะกกแค่กกหนึ่งแค่แปดสิบตัว
โอ้โอ้
อ๋อ กี่ยวกับฝีมือการจัดการ
คือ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 การจัดการฮะ
อยู่ที่การจัดการ
ก็มันอยู่ที่เราจัดการดูแลดีนะ
อ่า ใช่ดูคือกกน้อยเขาก็ไม่มีการสูญเสีย
อ๋อรู้ละ
อืม ดีใจที่ได้มีโอกาสมา
อืม
อ่าที่ฟาร์มของเฮียโอนอีกครั้งหนึ่งเอ่อบอสก็บอกไปหาเฮีย
ครับผม
เอา
โอนกัน
เดี๋ยวเราจะไปที่ไหน
อ่าก็ตามติดตามมาแล้วกัน
ไป
ให้ติดตามงาน
ติดตามกันยังไม่บอก
ไม่
อ่า
เราเราเก็บเป็นความลับไว้
บอก
อ่าเฮียอ้นฝากฝากที่ร้านอ่าหน่อยว่าอยู่ที่ตรงไหนโทรจองโต๊ะ อ่าฝากนิดนึง
อ่า
อ๋อครับผมสวัสดีครับร้านป้าโชคก๋วยเตี๋ยวเป็ดครับอยู่อ่างศิลาครับ
อืม
ริมถนนติดทะเลบางแสนครับผม
อ่าใกล้ๆกับอ่าศาลเจ้าพ่อนาจา
ใช่ครับติด
อ่า
พิมพ์พิมพ์ที่ร้านป้าโชคนี่ถึงที่เลยเปล่า
ถึงที่ครับป้า
อ่าถึงที่
ถึงเลย
โชคก๋วยเตี๋ยวเป็ด
เลย
โอ้
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดและปลาโซ่
เพจ
สมบัติฟาร์มฟาร์มเป็ดสดจังหวัดนครปฐมเราจำหน่ายเป็ดสดไก่สดเครื่องในจัดส่งทั่วประเทศและก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้กอหัวไก่พร้อมอาหารตามสั่งหลากหลายเมนูสาขาใหม่สาขาเดียวในจังหวัดนครปฐมตรงข้ามวัดวังเย็นเยื้องแมคโครมานิดเดียวเราไม่ได้ขายแค่เป็ดไก่เรายังมีรายการทีวีรายการร้อยเรื่องราววาไรตี้ช่วงทัวร์ทำกินทุกวันอังคารเวลาบ่ายสองโมงครึ่งถึงสามโมงเย็นเราจะพาทัวร์สร้างตัวสร้างอาชีพและจะสนุกสนานกับทีมงานตลกโจ๊กเกอร์วาไรตี้ยังมีศิลปินตลกสลับสับเปลี่ยนกันมาสร้างความสุขสนุกสนานในรายการอีกมากมายทางททบห้าและดูย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube เป็ดน้อยไทยแลนด์เรารับจัดโชว์ศิลปินนักร้องดาราตลกลิเกแดนเซอร์มีเงินน้อยเงินมากไม่เป็นไรมาคุยกับเราได้รับรองท่านจะไม่ผิดหวัง